สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆทางช่องรายการ F-Lfiegaming นะครับ วันนี้ผมเฟลนะครับ ก็ที่เรียกได้ว่าเป็นเกมแห่งความยิ่งใหญ่อีกแล้วนะครับ โอ้โห ช่วงนี้เกมยิ่งใหญ่เยอะมากๆเลย โอ้โห แนะนำกันไม่หวัดไม่ไหวจริงๆนะครับ กับเกม Travia Online ในเวอร์ชั่นของ พี ซี นะครับ แต่วันนี้เรากลับมานะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นของ mobile นะครับ การกลับมาของเขายิ่งใหญ่จริงๆนะครับ เป็นเกมที่เรียกได้ว่า ถอดแบบนะครับจากเวอร์ชัน พี ซี มาทั้งดุ้นเลย แค่ให้มันสามารถ support กับเวอร์ชันมือถือนะครับในเรื่องของระบบการเล่นหรือว่าการกด auto นะครับในการโจมตีทุกอย่างนะครับที่เป็นเวอร์ชันของ mobile นะครับ ซึ่งชื่อของเขานะครับก็คือ Travia Returns หรือการกลับมาของความยิ่งใหญ่ของเกม Travia นะครับโอเค ส่วนเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้มีทั้งหมดสองเซิร์ฟนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ อ่ะ เราไปชมกันดีกว่าครับ ครั้งแรกมันจะโหลดแพ็กนะครับ อันนี้ผมโหลดแล้ว โหลดแพ็กนานหน่อยนะครับ ประมาณ สิบนาทีประมาณนี้ครับ หรือ เอาละครับ เกมนี้ก็จะมีตัวละครให้เลือกทั้งหมดนะครับ สามตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเอ่อเขาเรียกว่าดาบคันตาน่านะครับ มันจะดูโหเป็นไงครับ ยาวมาก แล้วก็ดูมีความเท่อยู่ในตัวนะครับเอ่อในรูปแบบของตัวละครนี้นะครับ จะเน้นที่หนึ่งนะครับ ความไวแล้วก็ความแรงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับนักดาบคู่นะครับ ก็ยังไม่ไวเท่านะครับ นักดาบคู่จะเร็วกว่านะครับ ซึ่งดาบคาตาน่าตัวนี้ครับ ก็จะคล้ายๆเอ่อ เอ่อเกมอะไรนะ ที่เป็นสามก๊กนะครับ This This War This Sword อะไรสักอย่างคล้ายๆตัวนั้นเลยนะครับ ที่มีดาบยาวๆเนี่ย โอ้โห นึกว่าสามก๊กนะครับ ก็คือใครชอบนะครับ เร็วระดับกลางนะครับ แรงนะครับ แล้วก็มีความถึกอยู่นิดนึง นิดหน่อยนะครับ ก็เลือกตัวนี้เลยครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบ ความสวยงามนะครับ แล้วก็ โอ้โห ดูดิ backup มาเต็ม เอาอีกแล้วครับ เกมเกาหลี สองลูก แต่รู้สึก อันนี้แตงโมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ถ้าเพื่อนชอบนะครับ ก็อย่ามองนะครับ อย่า อย่ามอง อย่ามองเยอะครับ เดี๋ยวติด ติดเลทนะครับ ข้ามก่อน เดี๋ยวผมมาแนะนำทีหลังนะครับ แล้วก็มาถึงนักดาบ ใหญ่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้เรารู้กันอยู่นะครับ ดูจากดาบใหญ่ก็ต้องเน้นที่ความรุนแรงนะครับ แล้วก็เน้นที่ความอึดถึกทนนะครับ แต่ตีช้านะครับ ซึ่ง Assassin ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะเลือกเนี่ย เขาตีเร็วนะครับ แล้วก็มีมีความเร็วความแรงก็ไม่เยอะนะครับ แต่การหลบหลีกน่าจะเยอะดูจากค่า น่าจะเน้นไปด้านอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ครับที่ผมเลือกนะครับ ผมไม่ได้เลือกเพราะว่านมเขาใหญ่นะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เลือกเพราะว่าสองลูกนี้นะครับ ผมพูดจริงๆ ไม่ได้โกหกนะครับ เพื่อนๆ ผมพูดจริงๆนะเนี่ย เอ้ย ผมเลือกเพราะว่ามันเร็วแล้วมันดูเท่มันดูสวยอะครับ ผมไม่ได้เลือกเพราะว่าลูกมันใหญ่นะ โอเคครับ เรามาชมกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ test skill ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีท่วงท่าที่เท่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็มาดูระบบเกมกันนะครับ โอ้โห ระบบเกมนี่มันเรียกเรียกได้ว่าเป็น Open Open World เลยนะครับ แบบเดียวกับ Link เอ นะครับ แต่ระบบเกมนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมที่เป็นเอ่อเกมเขาเรียกอะไรครับ รูปแบบของ พี ซี นะครับ ซึ่งเขาถอดแบบมาเลยครับ Travia Online ไหนเคยเล่นเนี่ยจะรู้เลยว่า โอ้โห นี่มันถอดแบบมาเลยนี่ ใช่เลย ดูนะครับ การเจียนเดี๋ยวผมพาไปลงนะครับ อย่าตกใจกับความนะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปรับ ปรับภาพนิดนึง ไม่รู้ปรับได้หรือเปล่านะ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องคนไหนไม่ค่อยแรงครับ ให้ให้ปรับ เอ่อเขาเรียกว่าปรับค่าความชัดลงมาหน่อยนะครับ เอาเข้าไปแล้ว ยังไม่ทัน เนี่ยครับ ก็คือวิธีการต่างๆนะครับ มันจะเดินไปที่ พี ซี นะครับ แล้วก็เอ่อพูดคุยนะครับ ซึ่งใครที่ชอบอารมณ์แบบแบบเนี้ย ยังที่ชอบอารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์แบบอารมณ์ประมาณนี้อยู่ครับ ก็ให้เลือกเกมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวเกมนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งจะมีภาษาอังกฤษแค่บางอย่างเท่านั้นบางอย่างอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกเวลาโหลดแพ็กนะครับ เอ่อ Quick กับ Ready ต่อนะครับ ให้กด Ready นะครับ อย่ากด Quick ไม่งั้นมันจะออกนะครับ เอาเป็นว่าให้กดให้กดแต่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ที่มันบอกว่าให้ไปต่อนะครับ อย่ากดว่าออกนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เกมนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่ากินสเปคอีกแล้วครับท่าน ซึ่งเครื่องผมนี่ก็โอ้โหกระตุกจังเลย นิดหน่อยครับ ไม่เป็นไร แล้วลองดีนะครับว่าเกมเกาหลีจะเน้นที่นี่ครับ โอ้โห ดู พี ซี ยังนมเบลเลอร์เลยดีกว่า โอ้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 นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจมโจมตีไวครับ เป็นการหมุนระบำดาบ โอ้โห เท่มากอ่ะ อืมนะครับ เครื่องไหนแหลกๆ พยายามสู้ในแมปที่มันไม่กว้างนะครับ ถ้าเราสู้ในแมปนะครับ เราจะกระตุกครับ เนี่ยครับ พยายามสู้ในแมปที่ไม่กว้าง H เอช ไอ ที ยังไม่กระตุกเท่านี้เลย ผมว่าเกมนี้ภาพมันดูดีกว่านะ ภาพสวยกว่า โห อ๋อ แล้วก็ monster ค่อนข้างจะเยอะครับ ดูดิมาที กระเด็น ไป ไปกันต่อนะครับ เอาละครับ โอ้โห มาแล้ว ใช้ skill เลย อืม โอ้โห นี่มัน God of War นี่หว่า อืม เฮ้ย ผู้หญิงในร่างของ God of War โอ้โห ดูดิ หมุน ใช่อ่ะ มันใช่เลยอ่ะ โอ้โห God of War โอ้โห ดูดิ หมุน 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 แล้วก็ฟาดลง โอ้โห นึกว่ากดสามเหลี่ยมแล้วก็ โอ้โห ดูดิ เฮ้ย นี่มัน God of War แล้ว โอ้โห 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 ดู skill ดิ โอ้โห โคตรอลังการเลยอ่ะ ขาดอีก skill เดียวเนี่ย นี่ อันนี้อะไรเนี่ย dash อ๋อ นี่ dash โอ้โห กระเด็น กระเด็น เดี๋ยวดู skill God of War นี่หมุน อื้อหือ โอ้โห โคตรมันน่ะ มันมากครับเพื่อนๆ เอาแล้วมาเจอบอสเลย มา โอ้โห เรามี skill ที่เรียกได้ว่าเป็น skill God of War อ่ะ เดี๋ยวรอ cooldown นึงนะ เราใช้ ulti ไปแล้วนะครับ อื้อหือ บอสนี่ก็โคตรครับ สุดยอดเลยเพื่อนๆ อาจจะมีคำนิดนึง อ๋อ เราต้องรอนี่ครับ cooldown นะครับ มันจะหมดนะ ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับผม เอ้า เราได้แล้วครับ จัดเลย เอ้ย อย่า นี่ โอ้โห นึกว่า God of War มีดึงอีกไหมมีดึงอีก อ๋อ มัน นี่ไง นี่ไง เวลากด skill นะครับ ผมแนะนำกดโจมตีไปด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็น combo ติดแบบ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวลองลองดูอีกที โอ้โห กล้าทำกับสาวน้อยคนนี้ได้ไงเนี่ย ทำไมไม่หลุดทั้งที่โดนโยนขนาดนี้ใช่ไหม โอ้โห โยนอีกแล้ว โยนอีกแล้ว โอ้โห เป็นผักเลย โยนเป็นผักเลยเนาะ กระตุกไอ้ยะนี่เจอ เจอ เจอ โอ้โห นี่มัน God of War เนี่ย มันฟันฟันฟันแล้วก็หมุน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 นะ คือใช่เลยครับ God of War แน่นอนเนี่ย หรือว่ามาเต็ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอ ulti หน่อย ผมอยากเห็น อืม อ๋อ มันกดไม่ได้ครับ ถ้า ถ้าใช้ skill อยู่มันกดไม่ได้ มันจะติดของมันเองครับ นี่ไง โอ้โห God of War มาเอง อุ้ยบอสตัวนี้ค่อนข้างจะสู้ยากนะครับเฮ้ย เอาจบ แย่ นี่ God of War โอ้โห นี่เทพแห่งสงครามนี่ สงสัยไปเปิดดูดพลังจากกล่องแพนโดล่ามานะครับ อ้าวจบแล้วครับ ชนะแล้ว เย้ โอเคครับ คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัว เอ่อ เป็นตัวนักดาบนะครับ นักดาบคันตาน่านะครับ สุดเท่นะครับ ของ ของใครเดียของเราเองละกันนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ ใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับ ช่วยกัน like and share นะครับ ที่สำคัญนะครับ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปมันๆสนุกๆ อีกเช่นเคยนะครับ ทุกๆวันนะครับ เวลาเวลากี่กี่โมงดีครับ เอาเอาเป็นว่าผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ เอ่อแฟนเพจนะครับของผมเอง ซึ่งสามารถติดต่อติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ